เออ บอกมีแฟนนะหรือยังบอกมีแฟนนะหรือยังถ้ายังบ่มีเนี่ยจะเป็นให้สรันบอกจะเจอใจสรันบอกจะเจอใจอย่าเป็นสะใภ้ไม่เอาอายแท้เด้ เอามามามาไอ้มาน้องจะมาไปเที่ยวสุรินทร์จะพาไอ้นั้นไปกินจะพาไอ้นั้นไปกินอันสองกระบอกบะดองชะไงไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสะเรไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสะเร สุรินทร์
สวัสดีครับ เอ เอ็น Studio ครับผม Channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาทดสอบ อี คิว BSS หน้าเขียวนะครับผมสไลด์ยาวสองชั้นให้กับพี่ๆน้าได้รับชมนะครับเพื่อมีท่านใดที่กำลังหา อี คิว ไว้แต่งเสียงนะครับผมเสียงดีๆนะเบสแน่นๆกลางแหลมใสชัดเจนนะครับผมสำหรับ อี คิว รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผมเดี๋ยวลอง test ให้กับพี่ๆน้าได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวลอง test ตัว channel บนกันก่อนนะครับแถวบนนะครับผม
แอบชอบมากค่ะแม่ขอเสียงหน่อยจ้า ด้านนี้โอ้โหด้านโน้นด้วย เฮ้ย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 อ้าว บอกมีแฟนนะหรือยังบอกมีแฟนนะหรือยังถ้ายังบ่มีเนี่ยจะเป็นให้สรันบอกจะเจอใจ
อ่า channel ที่สองนะครับผมแถวล่างนะครับ
เทเด เอามามามาไอ้มาน้องจะมาไปเที่ยวสุรินทร์จะพาไอ้นั้นไปกินจะพาไอ้นั้นไปกินอันสองกระบอกบะดองชะไงไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสะเรไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสะเร สุรินทร์และนั่นถิ่นสุรามาเด้อไอ้มารักสุราสุรินทร์อยากมีแฟนสาวสะเรอยากเป็นอาลูกเคยสุรินทร์จะพาไปขอพรท่านที่นี่พญาสุรินทร์ภักดีศรีมาดังช่างมา ไปบอกไปบอก
ใช้งานได้ปกติครับเสียงดีเลยนะครับสำหรับท่านที่กำลังหา อี คิว ไปแต่งเสียงนะครับเบสแน่นกลางแหลมใสชัดเจนนะครับผมอ่ะตัวนี้พิเศษเลยนะครับผม เปิดราคาให้ถูกๆนะครับผมลดราคาให้นะฮะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมตัวนี้ก็เอาไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับจากปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคลิปนี้ผมลดให้นะครับผมเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับ อี คิว หน้าเขียว BSS สไลด์ยาวสองชั้นตัวนี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผม เดี๋ยวดูฝากรางปลั๊กไฟด้วยนะครับสำหรับท่านที่กำลังหาใช้งานนะ นี่เหลืออยู่สองตัวนะครับ คลิปนี้มาลดราคาให้นะครับผม ตัวนี้เป็นเบเกอร์นะครับเบเกอร์ รางปลั๊กไฟเบเกอร์ สิบช่องนะครับผมสิบช่องด้านหลังแปด นี่ สภาพสวยนะครับใช้งานได้ปกติ ด้านหน้าอีกสองนะครับ Actor เอ ที อี สี่สามห้า นะ ตัวนี้เอาไปหกร้อยบาทนะครับผมนี่มีเบเกอร์ด้วยนะครับ เป็นรางปลั๊กไฟเบเกอร์เอาไปหกร้อยนะครับผมตัวนี้นะ เบเกอร์รางปลั๊กไฟหกร้อยอ่ะตัวล่างนะครับผม Hammer นะครับ พี เอ แปดศูนย์สองเบเกอร์ขนาดใหญ่เลยนะฮะ ด้านหลังนะครับ อ่ะตัวนี้เอาไปแปดร้อยนะครับผมนะ สภาพสีสวยใช้งานได้ปกติทุกตัวนะครับ อ่า Hammer ตัวนี้แปดร้อยบาทอ่ะลดราคานะครับตัวนี้หกร้อยบาทนะครับผม ตัวนี้ปกติราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับคลิปนี้เอาไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับอ่ะฝาก Power Amp ด้วยนะครับผม พี เอ สี่พัน ของ เอ วัน นะครับผมห้าร้อยบาทคูณสอง อ่ะตัวนี้ก็ลดราคาเหมือนกันนะครับผมเอาไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับสินค้าใหม่มือหนึ่งนะตัวนี้ เอาไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะด้านนี้เป็นมิกเซอร์ เอ็ม บี เอ เอ แปด นะครับสินค้าใหม่มือหนึ่ง ตัวนี้ก็เปิดราคาไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่เอฟเฟกต์แท้ในตัวนะครับผมขนาดหกช่องไมค์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสินค้าทุกตัวมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนานาสนใจตัวไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม เอ เอ็น Studio เอ เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ